ว้าว โอ้โหสวยมากเลย อ๋อ ตรงนั้นที่ร้ายผู้ เป็นแค่เลย โอ้โห
บ่เข้าใจคือกัน มันว่าจั่งใดวะ อ้ายบ่มีแว่นตาแนมบ่เห็น
เดี๋ยวนะ เราจะให้ดูนะคะทุกคนสวยมากๆเลย นี่เห็นไหม เพราะว่าบรรยากาศดี มันหลายสีไหม ว้าวสวยมากเลยทางไอคอนสยามนะคะ โอ้โหสีขาว มันมีหลายสีอยู่นะ วันนี้อะไรไม่ได้ถ่ายทุกคน ว้าว สวยมากๆเลย โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวจะให้มากัน ทุกท่าน โอ้โห น่าจะเขาปิด รอบ6 โมงวันก็ไม่ทันอันนี้รอบทุ่มครึ่งก็เลยทันอยู่จ้ะ รอบนี้ก็ไม่ทัน
ซื้อเองก็ได้
สวยมาก
อธิบายไปด้วยดิ
อธิบายแล้ว ลายสี ไม่โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ ว้าย โอ้ยสวยมากเลยทุกคน มันหลายสีเอง ว้ายว้าย โอ้ย สวยมากเลยว้าย ว้าย ว้าว ว้าวสวยมากเลยทุกคนทางไอคอนสยาม โอ้โห ว้าว ว้าว โอ้โหตื่นเต้นมากเลยค่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูดิ มันหลายสีสวยมากว้าว
ความสุข
หมดเวลาแล้วมีความ ได้แค่นี้ทุกคนน่าจะไม่เปิดแล้ว จริง
ไหลน้อย